วันนี้นะคะติ๊กอยากจะมาแนะนำนะคะเพื่อนๆทำไมติ๊กถึงแนะนำให้เข้าไปฝึกทำแนวข้อสอบในลิงก์นี้นะคะ เพราะว่าแนวข้อสอบนะคะจะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันกับข้อสอบจริงที่เราจะสอบจริงนะคะ ในการสอบ Australian Citizenship นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถช่วยให้ท่านที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าสามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ในการทำบททดสอบนะคะ อย่างเช่นบทที่ 1 นะคะ Australia and its people นะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดเข้าไปตรงสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ เขาก็จะ random คำถามนะคะ นั่นก็คือ 9 คำถามนะคะ เราทำเฉพาะข้างบนนะคะ ไม่ต้องทำตรงที่มีรูปกุญแจนะคะ เพราะว่าเหมือนกับจะต้องเสียเงินนะคะ เราเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรง 9 ข้อที่เขา random ให้ ที่ติ๊กแนะนำก็คือเราสามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่มั่นใจภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ เราอยากรู้ว่าข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไรนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ จะเห็นจุด 3 จุดเล็กๆนะคะ กดลงมา แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีคำว่า translate นะคะ เขาก็จะให้เรา translate เป็นไทย แล้วก็กดเป็นช่องสี่เหลี่ยม ให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ทุกคนเลื่อนลงมาตรงคำถามนะคะ เขาจะแปลเป็นภาษาไทยให้เรา เราก็จะเข้าใจมากขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่มั่นใจภาษาอังกฤษ ไม่เข้าใจในคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วหลังจากเราอ่านภาษาไทยที่แปลแล้ว เราก็กดกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่เราจะได้ไปจำคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่เราจะเจอในวันสอบจริงนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ในวันสอบจริงไม่มีภาษาไทยนะคะ แต่ที่เราแปลเป็นภาษาไทยเวลาเราฝึกหัดนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจในคำถามและคำตอบง่ายขึ้นนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ค่อยๆทำไปแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจในแต่ละคำถามแล้วก็คำตอบดูนะคะทุกคน